นะ ถ้าไม่มีเส้นจริงเนี่ย มันทำไม่ได้ ตำรวจเราเนี่ยต้องรับใช้ประชาชนคนทั่วไป จะไปนั่งยกให้ ทนาย ไปยกให้กับ แขก วี ไอ พี นี่ถ้าเป็นผู้ใหญ่จริงจะไม่ว่าเป็นคนแก่คนพิการก็ไม่ว่า แต่คนที่มันเป็นทนายเด็กๆและมันสนิทกับใคร เดี๋ยวผมก็จะเอารูปมาเปิดให้ดูเรื่อยๆจะได้พังกันไปให้หมด จะบอกเสียก่อนว่าลบกับผมก็ต้องลบกันให้มันตลอดจะได้เห็นว่าคนไม่มีสันหลังว่าวันนี้ผมเลยเอาจดหมายมาร้องเรียนร้องเรียนอะไรอ้าวก็ร้องเรียนว่า นะตำรวจสองคน ที่มา ช่วย ไอ้ทนายตั้มยกกระเป๋าเนี่ยเข้าเวรปฏิบัติหน้าที่อยู่หรือเปล่าอย่างไรเพราะอะไร เพราะใช่เป็นหน้าที่ไหมอ่ะที่ต้องเอารถไปจอดให้ต้องมาเข็นกระเป๋าให้ ประเพณีนี้ควรจะยกเลิก เพราะอะไรครับเพราะมันเป็นความเหลื่อมล้ำ เป็นความเหลื่อมล้ำในสังคมอย่างแรง ผู้ใหญ่ มีตำแหน่งใหญ่โตก็อีกเรื่องหนึ่งต้องระมัดระวังแต่นี่เป็นแค่ทนายอ่ะ เป็นทนายเด็กๆอ่ะ และสนิทกับใคร แล้วบอกว่าโอ้ยทำบุญทำทานกันมาห้าปี รูปที่ผมลงไปเมื่อเช้าก็ประชุมกัน โอ้โหที่ห้องรับรองกรมศุลกากร ที่ผมได้เผยแพร่จึงขอให้ท่านท่านผบตรสอบสวนหนึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปรากฏภาพในคลิประหว่างปฏิบัติหน้าที่ใช่หรือไม่ ถ้าไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่แล้วใส่ชุดตำรวจยังไงล่ะก็เห็นอยู่สองเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสองนายได้อำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนคนทั่วไปเช่นเดียวกับอำนวยความสะดวกให้กับนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือไม่สามหากเจ้าหน้าที่ตำรวจสองนายไม่ได้อยู่ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่การอำนวยความสะดวกทั้งสองสืบเนื่องมาจากได้รับคำสั่งมาจากใคร คืออย่างนี้ครับข้อที่สี่ก่อนทุกครั้งที่นายสิทธาเดินทางกลับ ประเทศไทยจะมีเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองไปตรวจสอบสัมภาระนำเข้าเสียภาษีสำแดงการเสียภาษีหรือไม่นาฬิกาปากกาไอ้กระเป๋าเสื้อผ้า เพราะพบว่านายสิทธามีเสื้อผ้าแบรนด์เนมมีนาฬิกาหรูยี่ห้อปาเต้ฟิลิป กระเป๋าแบรนด์เนมและอื่นๆอีกเป็นจำนวนมากตามรูปที่ส่งมาก็คือ คือตรงนี้ไม่ร้อนเหรอ เออร้อนแล้วมาตรงนี้ทำไมเออก็ผมก็ยังสงสัย
แถลงให้ข้อมูลแก่สื่อมวลชนนะท่านผู้ชม
ไม่มีอะไรคือเรื่องอย่างนี้ ตำรวจเนี่ยเป็นอาชีพที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรี การที่ไปเข็นกระเป๋า ถ้าผมถือว่าตำรวจท่องเที่ยวเข็นกระเป๋าให้คนแก่คนพิการ คนท้อง ผมยกย่อง แต่การ ไปกระเป๋ากระเป๋ามีกระเป๋าด้วยเพราะถ้าอย่างนั้นน่ะมันไปเข็นกระเป๋ากันหมดอ่ะ มันไม่มีนะครับ
โอเคครับ
ได้ได้ได้ไม่ไม่ควรไม่ควรนะเออเออเอออ้าม
รับไว้ผมรับไว้ ครับผม ได้ครับ
เดี๋ยวผมพูดนี้แป๊บเดียวเราไปแล้ว
ได้ครับ
อ่ะช่วยไปประทับตาให้กันหน่อยโอเค
ท่าน
รบกวนเพียงต่อ
ท่านท่านโฆษก
ไป
ท่านท่านโฆษกสัมสัมภาษณ์ท่านโฆษกหน่อยได้ไหม
ไม่ต้องสัมภาษณ์
เรื่อง คงไม่มีก็รับไว้เดี๋ยวก็มีการตรวจสอบแล้วกันเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสนะครับ
เออนั่นนั่นนั่น
ได้สั่งการให้ทางกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วนะครับก็คงต้องรอฟังผลตรวจสอบข้อเท็จจริงจากข้อมูลที่คุณชูวิทย์นำมามอบให้ก็จะเป็นองค์ประกอบเพิ่มเติมที่จะต้องไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โดยธรรมเนียมปฏิบัติแล้วเนี่ยมันมันมี
ปฏิบัติหน้าที่ที่ต้องอำนวยความสะดวกนักท่องเที่ยวแต่อย่างไรก็ตามท่านผบตรท่านได้สั่งการว่าให้ไปทบทวนมาตรการในเรื่องของการดูแลนักท่องเที่ยวในส่วนที่จะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ ไป การดูแลอำนวยความสะดวกที่ไม่ทัดเทียมกันนะครับหรือว่าให้มีความเท่าเทียมกันแล้วก็มี มาตรฐานการปฏิบัติที่ชัดเจนจะได้ไม่ดำเนินการให้มีความรู้สึกเหลื่อมล้ำนะครับก็ตรงจุด
ทนายอ่ะ เป็นทนายเด็กๆอ่ะ แล้วสนิทกับใคร แล้วบอกว่าโอ๊ยทำบุญทำทานกันมาห้าปี รูปที่ผมลงไปเมื่อเช้าก็ประชุมนี่ครับ ก็มันเป็นวิดีโอที่ผมได้เผยแพร่จึงขอให้ท่านท่านผบตรสอบสวนหนึ่งผมมามาเอาลากกระเป๋ามา คือผมอะนะ ผมโอเคไหม คือเรียนอย่างนี้ ตำรวจเนี่ยเป็นอาชีพที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรี การที่ไปเข็นกระเป๋า ถ้าผมถือว่า ใช่หน้าที่หรือไม่ ผมในฐานะผู้เสียภาษี ผมก็อยากจะทราบเพราะนี่คือความเหลื่อมล้ำของสังคม มันไม่ได้มีอะไรมาก